หมอหลวงละครใหม่สุดปังของช่อง 3 เตรียมลงจอในปี 2566 นี้ ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ หมอหลวงเป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ของค่ายโซนิกบูมที่ได้พระนางคู่เดิมอย่างมาริโอ มอเลอร์และคิมเบอร์ลี่กลับมาสร้างความฮาและความฟินกันอีกครั้งสำหรับละครเรื่องหมอหลวงว่าด้วยเรื่องราวของบัวนักศึกษาแพทย์สาวที่จู่ๆก็ทะลุมิติไปยังยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นในสมัยรัชกาลที่ 3 จนได้เจอกับทองอ้นหมอหลวงหนุ่มรูปงามที่ได้มาช่วยชีวิตเธอไว้ ซึ่งเนื้อเรื่องของหมอหลวงจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับทองเอกหมอยาท่าโฉลงแต่จะเป็นการเล่าสอดแทรกอิงประวัติศาสตร์แพทย์แผนไทยและความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่เกิดขึ้นจริงในสมัยรัชกาลที่ 3 ผ่านตัวละครทั้งหมดโดยได้ทีมนักแสดงชุดเดิมและชุดใหม่ที่จะมาเสริมทัพกระตุกต่อมความฮาและมอบสาระดีๆที่แฝงในละครค่ะ